สวัสดีครับป๋า
สวัสดีค่ะป้า
สวัสดีครับ ดีครับเซนอน
ป้าเอารถเข้ามาได้ไงคะ
ครับ ก็มันเปิดประตูอะ
ป้ามาแต่วันเหรอคะ
มาแต่วันเลย
อ๋อ
กินข้าวจะคำก่อน
สุดป๋าหมดแต่ละสุดน่าจะเย็นดีเนาะ
พอดีเฮ็ดไว้ให้นะ
ครอบครัวตัวอย่าง
เพราะยังเห็นอันนี้
เปิดร้านอาหารก็รวยแต่ไม่เปิด
เงินก่อนมี
เปิดร้านอาหารก็รวยแต่ไม่เปิด
จะเปิดแล้ว
ไม่เปิดเพราะว่า มากับสาวน้อย
จะเปิดแล้ว
เปิดเมื่อไหร่ ใครทำอ่ะ
ผม
ทำเอง แล้วใครจะอยู่นี่อ่ะ ถ้าเราไม่ทำมันก็ไม่ใช่อ่ะ
จ้างคน
เราจะจ้างคนไม่ไหวหรอก เพราะฝีมือเรามัน ขั้นเทพ ฝีมือไม่ธรรมดา เธอ จ้างไม่ไหวแล้วต้องคุมเอง กิจการอะไรก็ช่าง ต้องคุมเอง โรงแรมต้องคุมเองหมด สวัสดีพ่อแหลม
ป๋าหลอดว่าละเสียงคือ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้ฉีดยาหน่อยอะไม่ได้ฉีด ไปไม่ทันวันนี้ไม่ฉีด ไข้ก็ไม่มีนะเสียงแหบเอง วัดไข้แล้วไม่มี ฟังไว้ก่อนนะแฟนคลับ FC เสียงไม่มี ถ่ายสกิป เสียงห้อง โอ้ บอกมีอาหารดีๆไม่เคยเรียกเลยฮะจานใจ
ครับ
มีอาหารดีๆไม่ยอมเรียกเลย
มาป๋า
เปลี่ยนกันเลยบ่
มาป๋ามามามา
ภาพยนตร์เนี่ย
เออ
ร้องเพลงบ่ได้ผมบ่เห็น
อ่ะสวัสดี
ไม่
เจ้าร้องเพลงไม่ป่า
ป๋าอำนาจ
เอา
ภาพยนตร์
ร้องเพลงนะ
ป๋าทำไมตั้งเสียง
โค
ดีครับเอาเลยตามสบายกินแล้วกินแล้ว
แหบเนี่ย ป๋าไปทำอะไรมากินหนังงัวไหม
ภาพยนตร์โค
หนังงัวกิน
เนี่ยนะ
โอ้โหหนังงัวชอบ
แล้วมานี่ใช่ป่ะ
นะป๋าอำนาจ
โอ้ยมันแข็งไปเอาพิจารณาอร่อยแต่มันแข็งหน่อยนึงผมอมไว้มันอีสาน
มื้อนี้บ่ครับ เนาะ ปลาคอใหญ่หลายบ่
โอ้โหมันแข็งจริงนะ
โลเท่าไหร่ปลาคอ
หนังงัวหนังงัวย่าง
ปลากุ้ง
แมนเผา
กุ้งเต้น
เผา
ปลากุ้งเต้น
เอาเลยพอแล้วเอาแค่ชิ้นเดียวพอ
โอ้ เสียดายแต่ผมมี
ของพ่อพญาที่ทำไม
บ่ได้ย่างแบบผมเนาะ
พอยาอาทิตย์เหรอ
เป็นไงปลาร้าสับอร่อยไหม
เห็นได้มันแทนแต่หมู
มันสุดยอดปลาร้าอยู่แล้ว
มันแทนแต่หมูเนาะบ่หาปลานะมา
ใครจะสั่งก็บอกเลยนะใครจะสั่งถุงละ50 บาท
บ่ได้ไปผมก็บ่ต้องนึกว่าตลาดเป็นลักษณะแบบไหนเนาะ
ได้ เดี๋ยวหมดไปซื้อต่อ
ฮะ
หมดแล้วเดี๋ยวเอาต่อ อร่อย
โอ้
ไม่ขาดหรอก
ไม่อร่อยก็ป่วยแล้ว
หลายรูปแบบเลย
โอ้ใส่หมวกจำไม่ได้เลย
โอ้โหพี่
อย่างนั้นเสือพิโก้เลย
สวัสดีครับ
อาจารย์บุตร
ครับ
สุดยอดเลย
โอ้โหจะพอกันเลยครับดี
โอ้ยพ่อกัน
เฮ้
เนี่ยไง
นึกว่าเสียงไปที่เสียงแหบตัวนี้
ไม่เสียงไม่ต้องมี
บ้านไม่ไทย
ผมว่าไปร้องเพลงเมื่อคืนนะครับปกติแกหยุดร้องเพลงนะ
เสียงแหบแทนกันแทนผู้จัดการศิลปิน
ไปรับ เออ
อ๋อครับครับผม
เพื่อนนั่นแหละ
เนาะ
พี่กินข้าวครับ
ศิลปินเสียงแหบแบบนี้ผู้จัดการมาเสียงแหบอีกโอ้
เออไม่ใช่
โอ้
ข้าวครับพี่มานั่งเนี่ยครับ
ไหลหันกัน
ศิลปินยังเสียงดีอยู่
ก็พอประมาณถ้า90ก็100ก็ประมาณ90ใช่ไหมเสียงศิลปินอ่ะ
ใช่
ก็มีแหบๆมาไปปลายอยู่
ไข้แล้วผมไข้สองมื้อแล้วผมก็ได้
เออเดี๋ยวนี้ไปฉีดยา
โอ้แต่บ่ที่เรียกว่าฉีดยากินยาดีขึ้นครับ พญาติดแนะนำให้กินไปกินยาความดีว่าสองมื้อเช้า
มียาไหม มียาไหมมียาแก้ไข้ไหม
มันสิมาอีกทีนึงคือเดือนหน้า
มี โอ้ยหมดแล้วพี่
ปลายเดือนหน้ากุมภาพันธ์มา
หมดยัง เอามาสักชุดดิ
เออวัดตัวนี้
เอาบ่ล่ะครับ
เอา
อากาศร้อนร้อนจัดเด้
ชุดเดียวพอ
มันเหลือจากเม็ดบ่อยู่นะ
ร้อนจัดแล้วมันสิไข้
กระเป๋าตัว
ถ้าเข้าไปแล้วผู้หนึง
มันยังกระเป๋าผมกระเป๋าเจ้ากระเป๋าผม
สั่งหมอเตรียมมาสีดากเลยดิกสัน
บ่มันสิเป็นช่วงกุมภาไป
อำนาจป่า เอาผมมีกระเป๋า
อาจารย์บุญเนี่ยของอาจารย์บุญเนี่ย
มันเหลือ มันเหลือบ่นะ
อหย่างเงิน
ซื้อที่ไหนมาเนี่ย
โอ้ยก็ยาธรรมดาแล้วครับก็ยาซื้อตามพื้นเมืองครับ
เป็นชุดใช่ไหม
บ่ครับยาพวกพาราพวกนี้ครับ
ไปนำกันนั่นละ
ยังดีเด้อ
เอาหันมาสิ
คันอยากให้ดีไปฉีดยาเจ้าว่าแต่บ่ฉีดก็ได้ดอก
สกัดทาง
ทรมานหลายว่าใครว่ามาเจอกันหนาวแฮงครับ
บ่แม่นเจอฝุ่นยามเว็นร้อนยามเว็นร้อนยามแลงมาเจอหมอกบัดนี้
แม่นหลายสิ่งหลายอย่างทั้งนี่แม่นอยู่ ช่วง
อ๋อ
มันนี่จะมีฝุ่นหลาย
อากาศร้อนๆมา
บ่ได้ลงมาน้ำมันสั่ง
อากาศร้อนๆมากินน้ำแข็งอีกแม่นบ่บัดนี้
มันเจอหมอก บ่กินก็บ่ได้บัดนี้ บ่กินน้ำเย็นมันก็บ่มีแรงเดะ
ยาที่ยาอยู่
แม่นกินเคยกิน ฝรั่งบ่กินเด้น้ำเย็นน่ะ
2 เม็ดพอ
เอาไหม
2 เม็ด
ฝรั่งมันกินแต่น้ำธรรมดาเด้
เอาที่ครับ ที่เป็นไข้ครับ
แม่น
ยาธรรมดา
ครับยาธรรมดาเนี่ยมัน
น้ำแทนน้ำ
แต่กินแล้วก็หลับดี
แม่นถ้ากินช่วงเช้านะครับกินข้าวแล้วก็นอนหลับ
ไม่กินหลังเที่ยง้คืน
โอ ยขับรถ
หลังเที่ยงคืน
ป๋ามดนี่ดื่มไหมนี่ดื่มไหมแอลกอฮอล์ไม่ดื่มเหรอ
ไม่กินไม่กิน ไม่กินเลย
ไม่ดื่มเลย
ไม่ดื่มเลยไม่เคยดื่มเลย
อ่า
ไม่หยังเนาะ
ก็กินบ้างเวลาเขาคะยั้นคะยอ
อ่า
แต่เวลาสังสรรค์กับเพื่อนก็กิน
โอ้เ
อ่า
ไม่ใช่ไม่กิน
สียง
มีวาระ
มีเวลา
มีวาระกินอยู่แต่ว่าปกติให้ซื้อกินไม่กินเลย
มีเวลากิน เสียดายตังค์
อ๋อ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ป๋าน่ากินป่ะ
ผมก็ดื่มเป็นครั้งคราวครับผมไม่พร่ำเพรื่อคือกินกับนี่แหละทีมงาน
ทีมงานเล็กๆ
นิดหน่อย
ผมก็กินผมก็กิน
น้อยๆสังสรรค์ปัญหากัน
พอได้พรวดๆเปี๊ยดๆ
หลายสิ่งหลายอย่างคุยกันเล่นๆหัวๆไป
แต่นี้กินไม่ไหวอายุมากแล้ว
5 บาท
กินบ่กินข้าวแซ่บเด้
10 บาทช่วยกัน ไปกันนั่งมาคุยกันเล่นลูกน้องสิล่ะ เราบ่ใครนั่นหรอก
แต่อาจารย์บุตรเขาไม่กินนะเขากินแต่น้ำอุ่น
ฮะ อ๋อ
อาจารย์บุตรกินแต่น้ำอุ่น
<laughs>
<laughs>
เมื่อพี่ยายผมที่คำหายายเจ้า
สุดยอดอาจารย์บุตร
กินธรรมดาแล้วครับ
ทำอาหารก็อร่อยแต่ป๋าน่าทำอาหารอร่อยจริงนะยอมรับ เปิดร้านอาหารได้อีกหนึ่งคน
โอ้วันนั้นจะป๋ามดลืมคิดถึงป๋ามดเลยลาบปลาที่อยู่ศรีเมืองใหม่ไหม
โอ้โห ถ้าป๋าน่าทำนะ สุดยอดรสเด็ด
อ่า
เปิดร้านอาหารได้อะ
นะไม่เป็นไรมันอยู่กับหมอลำ
มาเดียวก็อร่อย
อยู่หมอลำดีกว่า ที่ไม่เปิดเนี่ยกลัวเมียไปด่าลูกค้า
หมอลำดีกว่า เออ
ลูกค้าเยอะแล้วทีนี้มันกลัวมาเซ็นเพื่อนเยอะไง
โอ
เออใช่
้
เพื่อนผัวเอาจริง
มาแปลกว่าเนี่ย
เพื่อนผัวเลย
แต่ตั้งสร้างคอนเทนต์ใหม่มาเป็นมาแปลกมา
พอกินเสร็จแล้ว เอาเราเอาจริงไงจะเล่าให้ฟังจะเล่าให้ฟังการตั้งร้านเนี่ย
งัดวิชาเก่าๆขึ้นมาใส่เลย
เออ
เราไปตั้งปุ๊บผมขอเก็บตังค์ได้ก่อนได้ไหมก่อนกินจบอะไม่มีนะมีแต่กินเสร็จค่อยเก็บตังค์เขานะ
อืม
ครับ
เอ๊ะแบบว่ายายเบื้อที่ว่าเขามานี่ถือ
พอมันกินเสร็จมันปัดดากหนี้มาว่าเออมื้อยังมาเอา
เออเส้นไปก่อน
อ่า
เออเฮ้ยหมอเขากินกันเลยมื้อยังมาเอา
สิ
อ่า
มื้อ
อันนี้ก็เพื่อนไม่รู้จะพูดยังไง
เออมีแต่หมู
เออแต่
ดาบสองคมเลย
ไปท่านี่
ป๋านาฏพูดว่าไงวะ
เงินสดเด้ไปกินร้านใด
ป๋านาฏพูดว่าไงวะไม่เป็นไรเพื่อนเดี๋ยวคราวหลังมาจ่าย
เด้ เงิ
นั่นแล้ว
นสดก็บ่กินร้านเพื่อนเด้
แต่ก็ไม่จ่าย
เมียอยู่ในครัวบ่น่ะหลังร้านบ่น่ะ
ไปกินร้านอื่นมันเป็นเงินสด
บัดนี้มาอีก
เออ
2-3 มื้อบัดนี้อันเก่าบ่ทันใจมาเที่ยวสองก็เสียนอีกเที่ยวสามเราเบิ่งที่เมียสิบ่มาด่า
เออ
เวลามีเงินก็ไปกินร้านอื่น
ด่าผัวก็ด่าเพื่อน
เรียกอะไรอยู่วะ
เวลาเส้นมาเส้นบ้านเพื่อนนะ
เที่ยวสอง
เรื่องนี้เขาว่าถึงเรื่องอะไรอยู่
ผัว เที่ยวสองมันมาด่าผัวก่อนจะว่าเที่ยวสามมาด่าลูกค้าได้บัดนี้
เจ้าของวัดคือ
อืม
อ่า
เจ้าบาท
ถือ20 บาทบ่เป็นหยังย้อนดอกว่า
เอาถึง20 บาทซื้อหน่อยแต่ละ
โอ้หัวได้เด้อเพิ่งถือเลข มื้อนี่ซื้อเนื้อมาเลี้ยงอยู่ โลนึง
ตามหน้าถึงเลขเดียว
ผมถือลอตเตอรี่ 5 ใบมา
โอ้
วันเนี้ย
ที่ละวาสนาดีเนาะ
5 ปีแล้วไม่เคยถือลอตเตอรี่สักที
เพิ่งถูกเยอะ
ก็
ซื้อรถเมื่อกี้ 51มันเสียบออก
รถ ทะเบียนแม่สุภาพไง
ซื้อ61 51
อ๋อ
เดี๋ยวสิ
บ่ออก
ที่วัดกำแพงอ่ะ
นำทะเบียนใหม่รถคันนี้อยู่
61 ซื้อ
ที่
ผมไปต่อ
พูดออก
วัด
มาเลยเดี๋ยวสินำคันนี้อยู่
ยังกับอุทุมพรนี่ไหมเขาถือ12 ล้านเนี่ยที่วัดกงพานน่ะเขาไปซื้ออยู่วัด ที่ผมไปซื้อเนี่ย วิทย์กันเมื่อมันวิทย์กันดอกคันมันมักเก็ตเก่าเขาสิมาให้หมู่ผมล่ะ มื้อนี้ถามหา1661ที่แรกเขามาให้ไม่ใช่ภาพ บัดนี้ ลังมาเห็นเนาะรถหมอลำมาบัดนี้ลังมาบัดนี้เขาขายเป็นแผง6 7แผงบ่ได้อยู่ในวัดน่ะอยู่ตลาดอุทุมพร
อืม
บัดนี้6116แม่ว่าพอแล้วมันหลายแล้วแม่บ่พอแล้วพอแล้ว บัดนี้เลยมาเอามานี่ผมเที่ยวเองผมเลยเอาได้เลยมาน่ะ
เออ เออ
บัดนี้ 16
คือเขา
สุดยอด
มัน 616มัน4ใบใช่ป่ะ61มันประมาณ5
จะได้เนาะ
6ใบนี่แหละ
อืม
ยากระไดน้ำเขาอยู่นี่แหละ
ทานข้าวเบ้
ก็ยังมีโชคอยู่
นี
ทานข้าว
่แต่ว่านี่
ยังมีโชคอยู่
เมื่อวานเอาให้เมีย เงินหมานนี่
เอ้
ยังไม่ขึ้นใช่
ยังไม่ขึ้นนี่
ย
นี่เห็นไหม
ไหนฟัง
ถ่ายได้ลงนอนเลย ตามหน้าด่ะ
นี่61นี่จะให้แม่นี่เงินขวัญถุง
เดี๋ยว
เราถูกครั้งเดียวจะไม่ให้แม่